สวัสดีครับ วันนี้ผม เหน่งนะครับเหน่งซุปเปอร์นะครับ วันนี้อยู่กับน้องนกนะครับนะ น้องนกเป็น BA นะครับ BA ของบริษัทยูนิลิเวอร์นะครับ ประจำสาขาบางแวกนะครับ วันนี้มีกระเป๋าสวยๆมาแจกนะครับเพียงซื้อผลิตภัณฑ์ยูนิลิเวอร์ครบ 199 บาทนะครับ รับฟรีกระเป๋านะครับหนึ่งใบมีกี่สีครับเนี่ย
มีสามสีจ้ะ
สามสีนะครับ สินค้าที่ไม่ร่วมรายการคือสินค้ายกแพ็คนะครับแผนกค้าส่งไม่ร่วมนะครับ สินค้าโปรโมชั่นซื้อ1แถม1ก็ไม่ร่วมนะครับ นะลูกค้าท่านใดสนใจก็เรียนเชิญนะครับกระเป๋ามี3สีนะครับหมดแล้วหมดเลยนะครับ นะ หมดแล้วหมดเลยนะครับ นะซื้อได้เลยนะครับ สินค้าหมดก็คือหมดนะครับ พบกับผมกับน้องนกนะครับ แล้วก็ของสวยๆงามๆแบบนี้ ของแจกแบบนี้กับบริษัทยูนิลิเวอร์นะครับ กับน้องนก BA นะครับพบกันที่ถัดไปนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะสนับสนุนโดยน้ำดื่มตราเหน่งค่ะ ขอบคุณค่ะ
เด็กจังวะ มีอะไรสดชื่นสดชื่นปะเนี่ย
โอ้ย น้ำเหน่งนี่จะกินดีไม่กินดีวะไม่เคยกินเลย จะสดชื่นมั้งวะ โอ้โหเอ้ย โอ้ย
น้ำดีๆไม่กินเดี๋ยวผมกินเอง เดี๋ยวรอก่อน กินแล้วเป็นไงเนี่ย ไอ้สดชื่น นี่ชื่นจริงๆของเขาเนี่ย
ให้พี่แม่ผมลองหน่อยดิ สดชื่น เฮ้ยพวกมึงโม้เปล่าวะมาลองดิ เฮ้ยสดชื่น